นะหากชาติหน้ามีจริงต่อให้คนเหล่านั้นยังไม่มั่นใจเลยว่าชาติหน้ามีไหมภพหน้ามีไหม นะแต่หากมันมีจริง นะสิ่งที่เขาสมควรทำอันเป็นสมบัติในภายภาคหน้าก็บริบูรณ์แล้ว ไม่ขาดตกบกพร่อง นะเหมือนเราทำงานวันนี้เสร็จแล้ว นอนหลับได้ โดยไม่กังวลสิ่งใด นะ ตื่นมานะก็ไม่ต้องกังวลกับสิ่งใดเพราะว่าเราไม่มีอะไรค้างคาอยู่ นะก็เพียงแค่ทำงานใหม่ไปนี่คือสมบัติของใจเรียกว่าธรรมะเราจะเอาอะไรมาเกรงกลัวล่ะนี่แหละถึงบอกว่ามัจจุราชยังไม่ถึงเนี่ย นะหรือหากไม่มีเลย การเป็นอยู่ณปัจจุบันนี้ นะก็สมควรดีแล้วถูกแล้วไม่มีความเดือดร้อนใดๆนะเหตุแห่งความเดือดร้อนไม่มีคนที่อยู่รอบใกล้เราก็ไม่มีความเดือดร้อน